สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ FC ทุกๆคนนะครับผมแล้วก็กราบสวัสดีพี่น้องในช่องทาง YouTube ทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยนะครับหรือว่าแนวทางหวยรัฐบาลเวียดนามนะครับก็เป็นสูตรเม็ดเดียวนะครับพี่ๆงวดประจำวันที่29นะครับเดือน 5 2565 นะครับ คลิปนี้ก็มัดรวมสีนอยเช่นเคยนะครับมีนอยรอบเฉพาะกิจ นอยรอบพิเศษ นอยรอบปกติแล้วก็ VIP นะครับหลักๆนะครับผมในสูตรนี้ผมจะเน้นไปในรอบปกตินะครับสำหรับตัวเด่นนะครับผม สำหรับแนวทางนะครับพี่ๆแนวทางของเมื่อวานนี้ ถือว่ามานะครับพี่ๆเนาะตัวเด่นนี่มาทั้ง 2 ตัวเลยนะครับแล้วก็มาในถูกนอยด้วยเมื่อวานนี้นะครับผมเน้นไปรอบปกตินะครับ เมื่อวานนี้ผมให้เด่น 1 เด่น 8 วิ่งรุ่นที่ 8 ไปเน้นไปรอบปกตินะครับพี่ๆ เรามาดูผลรอบเฉพาะกิจก่อนนะครับ 619 กับ 65 นะครับ รอบเฉพาะกิจก็มาในเด่น 1 นะครับ ในรอบเฉพาะกิจนะครับ ส่วนรอบพิเศษนะครับ 044 กับ 90 นะครับ อันนี้ไม่มีนะครับ รอบพิเศษไม่มี 1 กับ 8 นะครับ ส่วนรอบปกตินะครับที่เราเน้นให้นะครับ 318 กับ 81 นะครับผม ก็ถ้าเป็นตัวเด่นนี่มาตรงๆเลยนะครับพี่ๆ เด่น 1 เด่น 8 เนาะนะครับ มาทั้ง 2 ตัวเลย 1 มาเด้งๆแล้วนะครับเป็นรุ่นที่ 8 เน้นที่รอบปกตินะครับ ก็มาในตัวกลับนะครับ 8118 ผมเน้นไว้ให้นะครับผมเนาะ นะครับ ส่วน1นะครับถ้าใครเอา 1 ไปวิ่งรูดก็เข้าทั้ง 18 ทั้ง 13 นะครับพี่ๆในรอบปกติเด้งบนเด้งล่างเลยสลับตัวเด่นนะครับ ส่วนรอบ VIP นะครับ 405 กับ 84 นะครับผมก็มาในตัวเน้นนะครับรอบ VIP 84 ตรงๆเลยนะครับที่ผมเน้นไว้ให้นะครับพี่ๆ ก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆเพื่อน FC ด้วยนะครับถ้าเกิดท่านใดได้เอาตัวเลขไปเป็นแนวทางนะครับสำหรับเมื่อวานนี้สูตรเม็ดเดียวนะครับถ้าเน้นในรอบปกติเนี่ยผมว่าน่าจะมาเด้งบนเด้งล่างเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบเด่น 1 เด่น 8 นะครับ สำหรับนะครับแนวทางวันนี้นะครับแนวทางวันนี้ก่อนไปรับชมนะครับผมก็มีคำเตือนทุกครั้งนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับผมได้มาจากสูตรคำนวณนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องนะครับผมให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับผม สำหรับตัวเด่นในวันนี้นะครับพี่ๆผมยังชอบตัวเดิมอยู่นะครับ ผมยังชอบตัวเดิมอยู่นะครับพี่ๆผมให้เด่นไปที่นะครับ ผมให้เด่นไปที่ 8 นะครับผม เด่น 8 เด่น 1 นะครับ เด่น 8 เด่น 1 นะครับผม สายวิ่งสายรูดนะครับ สายวิ่งสายรูด ผมให้ไปที่ 8 นะครับพี่ๆสำหรับนะครับเน้นรอบวันนี้ผมจะให้ไปในรอบ ปกตินะครับ รอบปกติ รองรอบพิเศษนะครับ ผมเน้นไปรอบปกติรองรอบพิเศษนะครับ เด่น 8 เด่น 1 นะครับพี่ๆสำหรับสายวิ่งสายลูดนะครับ วันนี้ก็จะมี 80 81 82 83 84 85 86 87 88 แล้วก็ 89 นะครับผม ส่วนตัวเด่นนะครับผมที่ผมจะเน้นให้นะครับสลับสูตรนี้นะครับ เมื่อวานนี้ตัวเน้นเราก็มา 2 คู่นะครับเนาะ8118 แล้วก็ 84 นะครับ วันนี้นะครับตัว เด่นนะครับเด่นคู่นะครับ ผมให้ไปที่ 80 นะครับ 83 85 89 ผมว่า 81 กับ 80 84 เนาะ81 กับ 84 ผมว่า ต้องมีคู่ใดคู่หนึ่งนะครับ น่าจะมานะครับ ผมให้ไปที่ 81 ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าแนวทางหวยฮานอยบางทีเขาชอบบอกตัวเดิมนะครับพี่ๆก็มี 80 81 83 85 89 นะครับ 5 คู่นะครับสลับตัวเด่นที่ผมเน้นให้นะครับ สำหรับเลขเด่น 3 ตัว นะครับ เลขเด่น 3 ตัวผมให้ไปที่เลข 1 นะครับพี่ๆก็จะเป็นในที่ 1 8 3 นะครับ 1 8 9 นะครับ นี่เลย ก็ประมาณนี้นะครับสลับสูตรเม็ดเดียวนะครับพี่ๆก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกๆคนนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ ชื่นชอบแนวทางนะครับ ค่อยตามนะครับ ไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอให้พี่ๆ FC เพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอให้มีโชคลาภทุกๆคนนะครับ ขอให้มาในตัวเน้นนะครับ ขอให้แตก 3 ตัวนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ